อ๋อ50เหรอ
50
มีอะไรน้องน้ำว่าแว่นปลา
ไก่จิกแล้ว
หยิบมาเลยพี่กุ้ง
แตกครับ
หยิบมาเลยอยู่ หยิบให้มันหมดเลยหมดแล้วเลยครับ
ไก่ ออกเป็นม้า แน่นอนจริงเลย สุดยอดเลย
เรื่อยๆไป
ไก่
ไข่ออกเป็นม้า เดี๋ยวกันนะ
ตรงมุมครับตรงมุมเลย
มุมนี้
ใช่ใช่ครับ
เอาไก่ออกไปไหม ข้างหน้าเลยนะ
ผมถ่ายไปแล้วตอนอยู่ในรัง
นี่จะหนีแล้วนี่จับไปต้มเลย แหมกูต้องหายัดมึงไม่จับไว้อ่ะ มึงหนีไปแล้ว มันเดินหนีแล้วไก่ ตัวฟักเลย
ไอ้ชัย ไอ้ชั่ว
ซื้ออ่ะ หยิบเลยพี่ชายหยิบมาดูเนี่ยอันไหนที่ขายไปอ่ะ
อันไหนที่ขาย
ยาหยิบยาเลย
หยิบยาที่ขายมา
ไอ้พี่ไม่เต็มใจไม่ต้องทำ
ใช่
ครับ
มัดหนึ่ง
มัน
เสพไป6 เดือน
เลยมึงทีนี้
บวก